ปกติมันขับรถ อ่าตู้ ช่วงนี้โควิดก็เลยอยู่ที่บ้าน
ผู้ชาย
ผู้ชายครับ ผู้หญิงก็เลยรถคนนั้น ตอนแรกมันขี่รถคนนั้นพอลงไปดูปุ๊บ อ่ากล้อง หลายรอบ รถไปจอดรอ
อ๋อ
มันก็ขี่รถตาม ตาม
พอยิงเสร็จแล้วก็ไป
ทำตามไปหอวังครับโรงเรียนหอวัง
ใช่ใช่ใช่
ไกล
ว่าเอางี้
มาก เดี๋ยวก็
เอางี้ว่าไปเลย
ครับผม
นะไอ้หนูมีนิดเดียว ไปเอาปืนมา
เดี๋ยวพาไป
เออก็นี่ละเดี๋ยวไปเอาปืน นะเอาตรงเอามันตรงจุดเลย นะแล้วค่อยมาพิจารณาเรื่องอื่น
ไกลไงรถนู่นปากเกร็ด
ไอ้อย่างนี้
ที่พงเต็มตัว
แต่นัดนี่ก็โทรเข้ามา อยู่มันกลายเป็นว่าเฮ้ยกูไปเลื่อนมาได้ยังไง เรื่องของ ไอ้เรื่องนี้ โอ้ไม่มีปืน
ผู้ต้องหาแล้วอ่าตอนนี้เป็นไงบ้างครับ
หลังจากเกิดเหตุนะครับทาง พนักงานสอบสวนเนี่ยก็รวบรวมพยานหลักฐานก็ออกหมายจับไปนะครับในส่วนหนึ่งก็ฝ่ายสืบสวนก็กดดันนะครับ จนมีการทราบว่าผู้ต้องหาหลบหนี มาอยู่แถว คลองประปาเอ้ยครับคลองประปา
ครับผม และอ่าได้ไปพบตัวผู้ต้องหา ซึ่งให้การว่ายังไงครับมีการนำตัวมาสอบสวนยังไงบ้างครับ
หลังจากได้หมายจับก็หน้าที่สืบสวนก็ไปติดตามจับกุมตัวผู้ต้องหาได้นะครับอยู่บริเวณ ที่ผู้ต้องหานะเอารถไปจอดจอดไว้นะครับแถวเรียบคลองประปานะครับแล้วก็มาสอบปากคำนะครับ ผู้ต้องหาก็รับสารภาพครับ
อืม
หลังจากนั้นก็นำตัวไป ชี้ที่เกิดเหตุประกอบคำรับสารภาพ
ครับผู้ต้องหาให้การว่าไงครับว่าสาเหตุที่มีการก่อเหตุครั้งนี้เนื่องจากอะไรยังไงฮะ
ก็ สงสัยว่า ภรรยาเนี่ย ซึ่งไปทำงานเนี่ยในวันเกิดเหตุ เนื่องจากว่า รถที่ภรรยาใช้เนี่ยเป็นรถของผู้ต้องหาเองนะครับก็มี จี พี เอส อยู่ ผู้ต้องหาสงสัยว่าทำไมถึงไม่ได้อยู่จุดบริเวณที่ร้านค้าของภรรยานะครับก็เลยมาตรวจสอบดูนะครับ
อืม อืม
พอมาตรวจสอบดูก็ ไปจอดอยู่บริเวณ หน้าสถานที่เกิดเหตุนะครับพบรถของภรรยา ออกมาจากในซอยพอดีนะครับก็เลย ขับรถตามนะครับแล้วก็ไปก่อเหตุ บริเวณจุดที่เกิดเหตุครับ
ตอนนั้นเขาพูดไหมครับว่าเขามีความระแคะระคายหรือว่าว่ามีผู้ชายนั่งมาในรถเขาบอกเขาเห็นอะไรตรงนั้นไหมฮะ
จากการสอบถามผู้ต้องหาเนี่ย ตอนแรกเนี่ยไม่ได้แพ้ระคายแต่ว่าตอนที่ไปจอดรอเนี่ยปรากฏว่าเห็นเห็นผู้ชายอยู่ในรถนะครับด้วยความบันดาลโทสะหรือ หึงหวงนะครับก็เลยขับรถตามจี้ไปซึ่งภรรยาก็ถอยรถหนีไปนะครับ
อืม
ก็เลยไปอยู่บริเวณจุดเกิดเหตุภรรยาก็คงจอดรถนะครับแล้วก็ให้ ผู้ชายที่นั่งในรถเนี่ยลงจากรถไปนะครับ
อืมครับ
แล้วก็ผู้ต้องหาก็เลยลงจากรถแล้วก็ใช้อาวุธปืนยิงครับ
อาวุธตอนนี้อ่าเขาได้พกมาด้วยไหมครับเขาได้อาวุธปืนมามอบด้วยไหมฮะ
ตอนตอนที่เจอตัวเนี่ยนะฮะอาวุธปืนเนี่ย ผู้ต้องหาไม่ได้นำมาด้วยครับแต่การซักถามผู้ต้องหา แจ้งว่านะข้อมูลว่าไปโยนทิ้งบริเวณ ริมลำคลองนะครับก่อนที่จะถึงโรงเรียนหอวังนะครับ
อืม แล้ว
ซึ่ง
แล้วตอนนี้ได้ไปไปค้นหาปืนยังฮะ
ในส่วนนี้เดี๋ยวจะแจ้งให้ทางเจ้าที่ ยู ดี นะครับแล้วก็ ผู้ภัยไปตรวจสอบทีนะครับเพื่อดำเนินการให้ครบกระบวนการครับ
เบื้องต้นได้แจ้งข้อหาอะไรบ้างครับตอนนี้
ตอนนี้แจ้งข้อหาพยายามฆ่านะครับแล้วก็พกพกพาอาวุธปืนยิงปืนในที่
อืม
หมู่บ้านในหมู่บ้านนะครับโดยไม่รับอนุญาตครับ